มาแล้วครับ มาแล้ว F-16 นะครับ
เจ็บหรือไม่ มีผู้ร้ายกี่คน มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ต่อไปจะได้เป็นการจับกุมควบคุมตัวเพื่อส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต่อไป
กุญแจสตาร์ทเครื่อง F5 ครับ
ส่งข่าวไหม
ศูนย์ปฏิบัติการจากชุดปฏิบัติการ ชุดปฏิบัติการทำการค้นตัวผู้ก่อการร้าย พบกุญแจเครื่อง F5 ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเล่บ้านนอกนะครับ มื้อนี้บ่าวเล่ก็มาเก็บบรรยากาศงานวันเด็ก ปี 67 นะครับ วันที่ 13 มกราคมของกองทัพอากาศเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวเล่ก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เมื่อกี้ F-16 ขึ้นแล้วครับ นี่พี่น้อง F-16 นะครับ F-16 นี่ครับ นี่ F-16 นะครับพี่น้อง F-16 เด้อพี่น้องเด้อ ลำนี้ 16 แล้วบ่าวเล่จะพาไปเบิ่งอยู่ในงานนะครับ จะเป็นพวก F5 พวกเครื่องบินรบต่างๆ เนาะ แต่ว่าจะเก็บบรรยากาศ F-16 ไปก่อนนะครับ F-16 ก็จะมานะครับ ตอนนี้กำลังบินโฉบนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศคนหลายๆ นะพี่น้อง โยประจำจุดมาหมุนนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ก็คือบินโฉบบินต่ำนะทุกคน
ส่องเครื่องบินเสร็จแล้วนะคะ ก่อนกลับ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศในงานนะพี่น้องนะ
เครื่องบินก่อนนะ
แล้วรอดู F-16 ก่อนนะครับ
นะคะ ไม่ได้มีกันบ่อยนะคะ
มาแล้วครับ มาแล้ว F-16 นะครับ นี่นะครับ ในงานนะครับ จะมีเครื่องบินนะครับทุกคน เก็บบรรยากาศงานวันเด็กให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะ ปีนี้เพิ่นให้มีโอกาสถ่ายได้ก็คือ
ขนาดไหนนะครับ
งานวันเด็กนะครับ
รองชากรผมเลย นี่เลย ต้องเป็นนี่เลย ขอบคุณมากครับผมท่านรองผู้การส่ง F16 เรียบร้อยครับ นะครับ เอาละครับทุกท่านครับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับเป็นหน้าที่ของทางด้าน
อะ ไปแล้ว
ของ พันอยบด21นะครับพร้อมหรือยังพันอยพร้อมหรือยังครูเต้ย ครูเต้ยครูเต้ยพร้อมหรือยังครับครูเต้ย แต่เป็นการป้องกันฐานบินกันต่อเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ
ได้พี่น้องเนาะบาเล่ผ้าเมือง อาวุธเนาะพี่น้อง
ครูเต้ยพร้อมหรือยังครับ
อาวุธของ F5 เนาะพี่น้อง นี่ บรรยากาศเนาะ
ตอนนี้นะครับมองไปฝั่งทางด้านของเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์ของเราครับจะมีชุดการแสดงอีกหนึ่งชุดครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับเป็นการป้องกันฐานบินนะครับต่อไปเลยนะครับเชิญทุกท่านเลยครับฝั่งนู้นเลย
รอสักครู่นะครับสักครู่ครับผม
ครูเต้ยพร้อมหรือยังครับ โอเค
เดี๋ยวไฟเบิ่งฮอดนะพี่น้อง
ครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับต่อไปจะมีการแสดงในส่วนของการป้องกันฐานบินนะครับวันนี้เราจะมาสาธิตให้กับน้องๆหนูๆได้ดูนะครับว่าเมื่อมีผู้ไม่หวังดีหรือมีผู้ร้ายบุกรุกเข้ามาในเขตทหาร
อันนี้เป็น F5 นะครับ
ทางทหารของเราจะมีวิธีดำเนินการและจัดการอย่างไร กับคนกลุ่มนั้น เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะทำการสาธิตให้ดูครับ
ใครที่อยากจะดูนะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับฉลองภักดีวิจิตรครับมองไปที่ฝั่งเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับตอนนี้จะมีการบินขึ้นโชว์แล้วก็จะมีการซ้อมป้องกันฐานบินให้ดูนะครับงานนี้จัดเต็ม
ตรงนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะทุกคน
โดยพันอยบด 21นะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับเชิญนะครับฝั่งทางนั้นเลยนะครับ
นะครับ
เดินไปเลยครับยังไม่จบครับยังไม่จบครับ ทีนี้มาดูสมรรถนะทางด้านของภาคพื้นกันบ้างดีกว่าหน่วยปฏิบัติการของเราครับตอนนี้ นะครับได้มีข่าวกรองมาเรียบร้อยว่าเขาจะมา ขโมย เป็ด จะมาขโมยเครื่องบินนะครับคุณเต้ยครับเชิญเลยครับ
ยามรักษาการได้ทำการตรวจพบ การได้ทำการตรวจพบผู้บุกรุก รอบฐานของเรา ในจุดรักษาการ รอบบริเวณสนามบินของเรานะครับทำการปฏิบัติการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ขณะนี้ยามรักษาการของเรา ผู้ได้ทำการใช้อาวุธปืน ยามรักษาการ และมีการต่อสู้ปะกัน
ทหารมาช่วยแล้ว
ไม่สามารถที่จะต่อต้านได้จึงทำการขอรับการสนับสนุนจากชุดสายตรวจจักรยานยนต์ ให้มายังจุดเกิดเหตุ เพื่อช่วยเหลือยามรักษาการ
นั่นยิงระเบิดใส่กันแล้ว
ปืนระเบิด
ยังพื้นที่
ปืนระเบิดแล้วเหรอ
มีสายตรวจจักรยานยนต์ขณะนี้สถานการณ์ที่ตึงเครียดครับ ผู้ไม่หวังดีนะครับได้มีการใช้อาวุธปืนทำร้ายเจ้าหน้าที่ของเราครับ ขณะนี้ชุดสายตรวจจักรยานยนต์ได้เข้ามาพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือ การของเรา ยามรักษาการของเรา
อ้าวไอที
ยิงครับกระสุน
คาวาซากิคันนั้นไม่ใช่แล้วนะ
บาดเจ็บครับ
คันที่ไอทีขี่อะ
กระสุนปืนได้ถากไปที่ใบหูนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บ
ต่อสู้ครับ
ขอให้ชุดสายตรวจจักรยานยนต์รีบมาทำการช่วยเหลือระวังป้องกัน
ตี
และช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ตอนนี้สายตรวจยานยนต์กำลังช่วยเหลือยามรักษาการ นำยามรักษาการที่บาดเจ็บออกจากพื้นที่
สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับกำลังของเราไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ไหว หัวหน้าชุดสายตรวจจักรยานยนต์ทำการขอรับการสนับสนุน
ทำไมเขาไม่แบ่งหน้าที่โยนไป
ชุดมาสนับสนุน สายตรวจจักรยานยนต์เนื่องจากกำลังพลไม่เพียงพอ
มีสายตรวจจักรยานยนต์กำลังเข้ามาสนับสนุน ชุดสายตรวจจักรยานยนต์
ขณะนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการ ได้ส่ง ชุดสายตรวจยานยนต์คือรถติดปืนกลนะครับเพื่อมาสนับสนุนกับเจ้าหน้าที่ ในการป้องกันข้าศึกนะครับที่เข้ามาในพื้นที่สนามบิน ข้าศึกมีทีท่าว่าจะหลบหนีครับตอนนี้ข้าศึกมีทีท่าว่าจะหลบหนี คาดว่าข้าศึกน่าจะใช้ ในการหลบหนี ขอให้ชุดสายตรวจยานยนต์ ติดตามเป้าหมายดังกล่าว อันนี้ครับรถเรามาด้วยความเร็วนะครับตอนนี้รถเราวิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สมมติครับสมมติ ชุดสายตรวจยานยนต์และชุดสายตรวจจักรยานยนต์นะครับได้เกาะตรึงเป้าหมายนะครับที่ทำการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ทางทหาร โดยไม่ละสายตา ขอให้ทุกชุดปฏิบัติด้วยความระมัดระวังข้าศึกมีอาวุธสงคราม ขอให้ทุกชุดปฏิบัติด้วยความระมัดระวังข้าศึกมีอาวุธสงคราม ตอนนี้นะครับชุดสายตรวจจักรยานยนต์และสายตรวจยานยนต์ของเรา ไล่ตามรถคนร้ายนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆ ข้าศึกของเรามีทีท่าว่าจะหยุดนิ่งนะครับ ข้าศึกของเรามีทีท่าว่าจะหยุดนิ่ง
เราเหลือแต่
อันนี้คือสถานการณ์สมมุตินะครับจำลองให้กับน้องๆหนูๆได้ชมนะครับถ้าเป็นสถานการณ์จริงนะครับ มันก็จะมีความอันตรายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วรถเราก็จะต้องใช้ความเร็วในการไล่ติดตามไล่ล่าคนร้ายครับ
ถ้าเป็นสถานการณ์จริงมันจะเดือดขึ้น
ขณะนี้ กลุ่มคนร้าย นะครับได้หลบหนีเข้าไปในยังอาคารนะครับ กลุ่มคนร้ายได้หลบหนีเข้าไปยังอาคาร ส่วนการจำลองตรงนี้นะครับจำลองว่าเป็นพื้นที่อาคารนะครับถ้าเอาอาคารมาตั้งตรงนี้เราจะไม่เห็นการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้เราจึงจำลองว่าในส่วนของคนร้ายคืออาคารครับ
เนื่องจากภายในอาคารครับชุดสายตรวจยานยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ครับจึงขอกำลังสนับสนุนชุดปฏิบัติการในการเข้าไปภายในจุด
ขณะนี้กลุ่มคนร้ายได้หลบหนีเข้าไปในอาคาร ชุดสายตรวจยานยนต์และชุดสายตรวจจักรยานยนต์ได้ทำการบล็อกพื้นที่เพื่อไม่ให้ข้าศึกหลบหนีออกจากพื้นที่ไปได้ ขอให้ทุกชุดปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ศูนย์ปฏิบัติการได้ส่งชุดปฏิบัติการ หน่วยปฏิบัติการพิเศษเพื่อเข้าเคลียร์พื้นที่
จากชุดปฏิบัติการพิเศษ ชุดการพิเศษจุดถอยกำลังออกจากอาคาร ให้ชุดปฏิบัติการ มาที่อาคารที่เกิดเหตุ การรับทราบ
ขณะนี้ทางศูนย์ปฏิบัติการไม่ สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับเนื่องจากว่าชุดสายตรวจยานยนต์และชุดสายตรวจจักรยานยนต์ไม่สามารถเข้าเคลียร์พื้นที่ได้ครับแต่ทำการช่วยบล็อกพื้นที่เพื่อไม่ให้ข้าศึกหลบหนี ส่วนหน้าที่การเข้าไปภายในอาคารนะครับการโจมตีการตรวจค้นจับกุมคนร้ายจะเป็นหน้าที่ของชุดปฏิบัติการพิเศษของเราครับ
ตอนนี้ชุดปฏิบัติการกำลัง stack ทีมในการเดินเข้ามายังพื้นที่
ครับมองมาทางด้านขวามือนะครับตอนนี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของเราทำการ stack ทีมครับตั้งชุดขณะนี้ชุดปฏิบัติการได้เริ่มเคลียร์พื้นที่ อันนี้สมมตินะครับ น้องๆหนูๆนะครับ เราไม่ซีเรียสมากครับ วันนี้เราสมมติให้ดูนะครับว่าเราทำการเข้าไปต่อสู้กับผู้ร้ายอยู่ในอาคารนะครับ แต่ในการปฏิบัติจริงมันจะต้องดุเดือดกว่านี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ วันนี้เราจำลองให้เห็นภาพนะครับ น้องๆจะได้นึกภาพออกว่าเวลาเขาเข้าไปสู้กันเนี่ยข้างในเขาทำกันอย่างไรนะครับ แต่วันนี้เราแสดงให้ดูน้องๆจะเห็นว่าผู้ร้ายมีการออกกำลังกายรอหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเรานะครับ แบบไม่เกรงกลัวนะครับ บาดเจ็บหรือไม่ มีผู้ร้ายกี่คน มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ต่อไปจะได้เป็นการจับกุมควบคุมตัวเพื่อส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต่อไป
กุญแจสตาร์ทเครื่อง F5 ครับ
ส่งข่าวไหม
ศูนย์ปฏิบัติการจากชุดปฏิบัติการ ชุดปฏิบัติการทำการค้นตัวผู้ก่อการร้าย พบกุญแจเครื่อง F5 ครับ
บอกเขาเอาให้ บอกทหารเพิ่นเอาให้ ทหารเพิ่นเอาให้ แล้วก็มีการแจกขนมนะพี่น้อง แจกขนมเด็กน้อยนะ ชิงช้าสวรรค์นะครับ นี่ ก็จะซ้อแล้วครับ นี่ว่าเลยอะกับพี่ๆน้องๆเนาะ พากันดูแลเด็กน้อยนะ ก็จุดประจำม้าหมุนนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในงานนะครับเนาะ สวัสดีครับ บ่าวเหล่ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับพ่อพี่น้องเนาะ บ่าวเหล่เก็บบรรยากาศตอนปิดงานเนาะพี่น้อง ตอนนี้คนกำลังไหลเข้ามาแน่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้วครับ คนก็ยังมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คนทันได้มา เฮาก็ทันได้เก็บเนาะพี่น้อง เฮาทันได้เก็บชิงช้าเนาะ ก็ต้องรอให้ลูกหลานเล่นก่อนอยู่เนาะ ก็ข้างในก็ยังจัดงานอยู่นะครับ มีการให้ชมเนาะ เครื่องบินคอปเตอร์ อาวุธต่างๆเนาะ ของกองทัพเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ข้างในงานเฮานะครับ
กลับมาซื้อได้นะ
เฮาก็เมื่อยพี่น้องมื้อนี้ก็ว่ามันยังนะพี่น้องเฮา เพื่อเฮ็ดเพื่อเด็กน้อยเนาะ ในงานมันนอก
เดี๋ยว
อันนั้นออกก็เมื่อยนะทุกคน นี่ครับ บ่าวเล่เก็บบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ
สุดท้ายแล้วนะ สุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุดนะครับ บ่าวเล่ก็ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อน พ่อแม่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวเล่นี่เด้อเนาะ เขาแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจเนาะ นี่ครับ บ่าวเล่เบิดมื้อครับ วันนี้บ่มีโอกาสได้ถ่ายวันนี้ครับ ครับ ถือครับ ได้ไปถ่ายบางมื้อหันนะครับ มื้อหันเก็บบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่คืองานวันเด็กของกองบิน 21 เรานะครับ กองทัพอากาศเนาะพี่น้อง คนกำลังเข้ามาอยู่เด้อพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ลูกหลานเขาก็เล่นอยู่ เขาก็สแตนด์บายต่อไปนะครับ เดี๋ยว
มาเลยจ้า
พ้อกันคลิปหน้าครับ ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว
สวัสดีวันเด็กนะครับ วันที่ 13 มกราคม ปี 2567 นะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ
มาแล้ว มาแล้ว สาวน้อย